โดยในปีนี้ได้จัดทอดกฐินขึ้นเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันแห่งมหาปีติสุข มหากาลทาน ที่รวมใจของเหล่าผู้มีบุญทั้งใกล้และไกล เป็นหนึ่งเดียวกัน จากการรวมใจเป็นหนึ่งของทุกท่าน จะเติมเต็มความสำเร็จ ด้วยการเปลี่ยนแปลงความตระหนี่ให้เป็นความปลื้มใจ คือความยิ่งใหญ่ของการสร้างบารมี เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อสนับสนุนงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยริ้วขบวนอัญเชิญพานปัจจัย และผ้าไตรโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 81 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ต่อด้วยคณะเจ้าภาพได้อัญเชิญผ้าไตรบริวารกฐิน ด้วยใจที่ปลื้ม เป็นภาพที่งดงามยิ่ง ซึ่งการทอดกฐินสามัคคี เกิดเป็นมหาบุญใหญ่ขึ้นในแต่ละวัดในแต่ละปี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นพลังบุญใหญ่จากความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธ ได้ร่วมจิตร่วมใจกันมาร่วมทำกิจกรรมให้สำเร็จลุล่วง เพื่อจะลงไว้ให้ชนรุ่นหลัง รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดตลอดไป โดยในปีนี้ประธานกฐินของศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราด ได้แก่กัลยาณมิตรจำนวนกัลยาณมิตรรุจีกัลยาณมิตรตา พร้อมครอบครัวได้อัญเชิญพานผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งเป็นความตั้งใจของคณะประธานกฐินอีกหนึ่งปีที่มาร่วมทอดกฐินในปีนี้ ก่อนที่กัลยาณมิตรสิริรัตน์ประธานเกียรติ จะได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา ส่วนคณะประธานกฐินก็ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมนำพานผ้าไตรกฐิน ถวายแด่ตัวแทนคณะสงฆ์ ในการนี้ตัวแทนคณะสงฆ์ได้กล่าวคำพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกกฐิน จากนั้นท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ซึ่งก่อนที่จะถวายปัจจัยบริวารกฐิน ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ สงบนิ่ง ผ่อนคลายเบาๆ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนการถวายมหาทานบารมี ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว ตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้น้อมถวายปัจจัยสมทบบริวารกฐิน โครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด บูชาธรรม 81 ปีหลวงพ่อธัมมชโย แด่ท่านประธานสงฆ์คือ พระมหาเฉลิม ปัญญพรโน เปรียญธรรม 9 ประโยค ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกต่อด้วยประธานกฐิน พร้อมด้วยครอบครัว ได้ถวายปัจจัยสมทบบริวารกฐิน ส่วนคณะประธานรองก็ได้น้อมถวายตามลำดับ รวมถึงศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญก็ได้มาร่วมกันถวายปัจจัยบริวารกฐิน ซึ่งถือเป็นการสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน ในวาระบุญมหากาลทานในปีนี้ ทุกท่านในวันนี้คือผู้ร่วมเป็นหนึ่งในความสำเร็จในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออก ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมใจในการสร้างบุญทำกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาของสาธุชนในพื้นที่และใกล้เคียง รวมถึงการจัดอบรมให้กับเยาวชนอีกด้วยค่ะ
ด้วยส่วนตัวเนี่ยคือมีความสำคัญสำหรับตัวเองมาก เพราะว่าเวลาปีหนึ่งเนี่ยจะทำได้ปีละครั้งเดียวเป็นบุญใหญ่มาก เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยจะทำทุกปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกองเล็กกองน้อยยังไงก็ตาม ก็จะทำทุกปีค่ะ และสำหรับปีนี้มันเป็นปีพิเศษ เพราะว่าหลวงพ่อให้บุญใหญ่ว่าเราจะทอดกฐิน 30,000 วัด ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความปลื้มมากๆ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะได้มีโอกาสอัญเชิญ ผ้าไตรกฐินกับ บริวารกฐินของหลวงพ่อนะคะ ไปที่ต่างๆ ซึ่งในวันนี้เรามีโอกาสได้มาเป็นตัวแทนหลวงพ่อ นอกจากปลื้มกับสถานที่ นอกจากปลื้มกับบุญกฐิน ก็ยังปลื้มกับพระอาจารย์ด้วย <laughs> เป็นส่วนตัวอีกนะคะ แล้วก็เห็นความก้าวหน้าที่แบบโตเร็วมาก แค่3 ปีแบบโอ้โหหลวงพี่สร้างอลังการมากค่ะ เก่งมาก แล้วก็ท่านมี วิสัยทัศน์ แล้วก็มีดวงปัญญาเยอะมาก กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งนะคะ ด้วยความที่ลูกเนี่ย คือใจอยู่กับหลวงพ่อตลอดเวลา หลวงพ่อให้บุญอะไรมาเนี่ย คือลูกจะตั้งใจทำอย่างยิ่งที่สุดนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณมากว่าบุญกฐิน 30,000 วัดครั้งเนี่ยมัน Amazing ยิ่งกว่าเดิมอีก <laughs> มันดีกว่าเดิมมาก แล้วก็รวบรวมคน แล้วก็ประชาชนที่กำลังเดือดร้อน แล้วก็เขาทุกข์กันนะคะ มันก็ดีขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ ก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อ คือไม่ว่าหลวงพ่อจะดำริโครงการอะไร ลูกจะทำเต็มที่เต็มกำลังเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ
ปลื้มใจมากเลยว่าวันนี้ได้มาทอดกฐินที่ศูนย์แก้วตะวันออก สาธุชนเยอะมาก ทุกคนมีความศรัทธาที่จะร่วมบุญ ส่วนตัวก็ตั้งใจจะทำให้หลายๆวัด แล้วก็ปัจจัยตอนนี้ไม่ใช่เพราะผ้าบริวารกฐินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ปัจจัยไทยธรรมต่างๆ เพราะพระจะอยู่ได้ด้วยก็มีปัจจัยของเราที่ช่วยทนุบำรุง ช่วยสร้างศาสนสถาน ให้เจริญรุ่งเรืองมีที่ปฏิบัติธรรม อบรมพระสามเณร ปัจจัยตรงนี้มีส่วนร่วมมากๆเลย ก็อยากเชิญชวนญาติ กัลยาณมิตรทุกท่านทั่วโลก ถ้ามีวัดไหนมีทอดกฐิน อยากให้ไปร่วมกันเยอะๆนะคะ แล้วกฐิน 30,000 วัดเพื่อจะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ก็จะช่วยให้แต่ละวัดมีปัจจัยเอาไว้ ทนุบำรุงหรือบางวัดเนี่ยไม่มีปัจจัยเลย แต่ก็ได้ปัจจัยจากหลวงพ่อไปเนี่ย ก็เอาไปบำรุงนู่นบำรุงนี่บางวัดนะถึงก็บอกว่าไม่มีค่าน้ำค่าไฟเลยอ่ะ ถ้าได้ตรงเนี้ยมานะ ก็เป็นบุญใหญ่ของพวกเราอ่ะที่ได้ช่วยหลวงพ่อสนับสนุนโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ